แจ็ค แฟนฉัน แชะภาพคู่ น้องคากิ นั่งทำตาแป๋วคุณพ่อออกปากเริ่มดื้อแล้วครับ เรียกได้ว่านับวันยิ่งน่ารักน่าเอ็นดูจริงๆสำหรับน้องคากิ ลูกชายวัย4 เดือนของแจ็ค แฟนฉัน และ ใบหม่อนกิตติยา ที่ทางด้านคุณพ่อคุณแม่มักจะออกมาเปิดภาพอวดความตาแป๋ว หน้าฟัดของลูกชายให้ได้ติดตามอยู่เรื่อยๆ อย่างล่าสุดหนุ่มแจ็คก็ได้เปิดภาพเซลฟี่คู่กับลูกชายสุดที่รักลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับเขียนแคปชั่นแซวน้องคากิเอาไว้ว่า เริ่มดื้อแล้วครับ ขณะที่ทางด้านเพื่อนๆแฟนๆได้ผ่านมาเห็นต่างก็แห่กระหน่ำกดไลค์ให้กับความน่ารัก และคอมเมนต์เอ็นดูกันยกใหญ่เลยทีเดียว เฉลิมพล ทิคำพรธีระวงศ์เกิดวันที่ 13 มิถุนายน พ.ศ. 2532 ชื่อเล่นแจ็ค เป็นนักแสดงและพิธีกรชาวไทยมีผลงานที่สร้างชื่อเสียงครั้งแรก จากภาพยนตร์เรื่องแฟนฉัน โดยก่อนหน้านั้นเคยมีผลงานแสดงภาพยนตร์สั้นมาก่อน เรื่องทำไมต้องเป็นตลก 2544 ซึ่งกำกับโดยบอลวิทยา ทองอยู่ยงและอยู่ละแวกบ้านเดียวกัน พอมีการเขียนบทภาพยนตร์เรื่องแฟนฉันจึงได้มีการใส่ตัวละครแจ็คซึ่งเขียนขึ้นสำหรับแจ็คโดยเฉพาะ และจากภาพยนตร์นี้เองทำให้แจ็คได้รับรางวัลสุพรรณหงส์และรางวัลชมรมวิจารณ์บันเทิงสาขานักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม แจ็คยังมีผลงานภาพยนตร์ต่อมาอีกหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเด็กเดน วาไรตี้ผีฉลุย ข้าวเหนียวหมูปิ้ง สายลับจับบ้านเล็กและเฟรนชิพเธอกับฉัน เฉลิมพล ทิคำพรธีระวงศ์เกิดเมื่อวันที่ 13 มิถุนายน พ.ศ. 2532 ที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี โดยชีวิตส่วนตัวเฉลิมพลแต่งงานกับใบหม่อนกิตติยาจิตภักดีเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 กิตติยาจิตภักดี เกิดวันที่ 29 ตุลาคม พ.ศ. 2542 ชื่อเล่นใบหม่อนเป็นนักแสดงและนางแบบชาวไทย อดีตนักแสดงสังกัดช่อง 7 HD ปัจจุบันเป็นนักแสดงสังกัดช่องกิตติยาเกิดที่เขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครเป็นบุตรสาวของชวีวันพรหมหาร จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนนวมินทราธิสวนกุหลาบวิทยาลัย ปทุมธานีระดับปริญญาตรีที่คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตและมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ในปี 2559 กิตติยาได้เริ่มเข้าวงการบันเทิง จากการชนะเลิศเวทีการประกวดไทยซุปเปอร์โมเดลคอนเทสต์ 2016 พร้อมตำแหน่งสาวมั่นใจเมืองกรุงพร้อมเงินสด 500,000 บาท ต่อกิตติยาได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงสังกัดช่อง 7 HD และมีผลงานงานละครเรื่องมัจจุราชฝึกหัดและดวงใจขบฏเป็นต้นต่อมากิตติยาเป็นนักแสดงรุ่นใหม่และเป็นที่รู้จักกัน